สวัสดีครับคลิปนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง ทำไมนะครับท่อรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับถึงมี รูใต้ท่อนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าท่อของเรารั่วหรือเปล่านะครับแต่ว่า มันไม่ใช่นะครับ ตัวท่อที่รั่วตัวนี้นะครับคือทางโรงงานเขาทำการ เจาะมานะครับผม เจาะมาเพื่ออะไรเขาก็เจาะรูมาเพื่อระบายน้ำนะครับเวลาเราล้างรถนะครับน้ำอาจจะ เข้าปลายท่อของเรานะครับก็ไหลลงมานะครับ น้ำก็จะไหลออกตรงรูระบายจุดนี้นะครับเพื่อที่ไม่ให้ตัวท่อของเรานะครับเป็นสนิมจากด้านในด้วยนะครับผม ก็จะช่วยระบายน้ำออกทั้งหมดเลย จากจุดนี้นะครับท่อของเราก็จะไม่เกิดสนิมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรูใต้ท่อนะครับ เห็นไหม นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น รูใต้ท่อนะครับ ส่วนมากนะครับรถ4จังหวะนะครับต้องมีทุกคันนะครับผมรูระบายน้ำนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ มันไม่ใช่รอยท่อรั่วแต่อย่างใดนะครับคือทางโรงงานเขาเจาะมานะครับเพื่อเอาไว้ระบายน้ำนะครับ ก็มีทุกคันนะครับ4จังหวะนะครับ รูระบายน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่ารถของท่านนะครับที่ท่อนะครับมีรูระบายน้ำแบบนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนมากนะครับก็จะมีรูแบบนี้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น รถกระบะนะครับท่อก็มี รอยรั่วแบบนี้นะครับเจาะไว้เพื่อระบายน้ำเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนำสาระเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับก็จะได้รู้นะครับว่าเขาเจาะมาเพื่ออะไรทำมาทำไมนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ